ใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผื่อ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอนำเสนอบทละครโศกนาฏกรรมรักที่ตรึงใจผู้อ่านไม่รู้ลืม ลิลิตพระกรอง
ต้นไม้เหรอเป็นเสาไม่ใช่เสา
ต้นไม้เหรอ เสาต้นไม้เหรอ
มีใบ มีใบด้วย
สุภาษา
อะไรแต่เสา
แพ้ ยังไปไม่ใส่
ไม่มีใบเหรอ ไม่ใส่เหรอ
มีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าท้าวแมนสวงครองเมืองแมนสวงพระองค์จัดทัพโจมตีเมืองทางด้านทิศตะวันออกที่มีชื่อว่าเมืองสอง ซึ่งมีท้าวพิมพิสาครปกครองอยู่ เมื่อทั้งสองปะทะกันท้าวพิมพิสาครก็พลาดท่าเสียทีถูกท้าวแมนสวงฆ่าตายบนหลังช้าง ท้าวพิชัยพิษณุกรซึ่งเป็นพระโอรสจึงขึ้นครองราชย์แทนและส่งพระราชธิดาทั้งสองคือพระเพื่อนและพระแพงเข้าไปอยู่ที่วังพระเจ้าย่า
ลูกทั้งสองต้องย้ายไปอยู่ในวังกับพระเจ้าย่า ที่นั่นเป็นวังในที่สะดวกและปลอดภัย เพราะมีแต่ผู้หญิงที่เพียบพร้อมด้วยกิริยามารยาทซึ่งจะสอนให้พวกเองกุลสตรีที่ดีได้
ลูกไม่อยากจากเสด็จพ่อไปเลยลูกต้องคิดถึงเสด็จพ่อมากแน่ๆ
แย่งซีนเห็น
พระเพื่อน ลูกต้องดูแลน้องและก็เลี้ยงดูกับน้อง ส่วนพระแพง ลูกต้องเชื่อฟังตามที่พี่เขาสอนนะลูก
เพคะเสด็จพ่อ
พระเพื่อนน้องน้อย
เพคะ
พวกเองทั้งสองต้องดูแลปฏิบัติลูกของข้าให้ดี
ได้เพคะ
เมื่อท้าวแมนสวงได้ชัยจากการทำสงครามท่านก็สวรรคต พระลอจึงขึ้นครองราชย์แทน พระองค์ทรงมีรูปงามจนเป็นที่กล่าวขานกันทั่วไป ทรงมีพระอัครมเหสีชื่อพระนางลักษณวดี และมีผู้ติดต สองคน คือ นายแก้วและนายขวัญ
แกที่พวกแม่ค้าพวกแผงที่ตลาดที่ครองเมืองแมนสวงปะที่รู้ว่าหล่อมากเลยแก โอ้ยได้ยินสิแก ใจฉันเต้นตึกตึกตักตักเลย พูดแล้วยังขนลุกอุ๊ยเปรี้ยวปากไม่หายแก ใจฉันเต้น กลับมาแล้วพี่คะพระธิดาหม่อมฉันมีเรื่องมาเมามอยด้วยไหมคะ เรื่องอะไรคะพี่ลอยนั่นน่ะสิแล้วดูทำหน้าเข้ายังกับเจอผีอ่ะ เจอก็ดีสิเพคะ หม่อมฉันจะได้ขอสามตัวบนแบบเน้นๆ รอบที่แล้วซื้อ28ไป ดูปากกระจานะคะ โดนหวยแดกค่ะ พี่ลื่นนี่เอาดีสิไปเจออะไรมา ผู้ชายไหมคะ หล่อตี๋เกาหลีไฮโซมาก จะหล่อขนาดไหนกันเชียว โอ้ยก็แบบผมแบบบอยปกรณ์จมูกแบบมาริโอ ตาหมาปากแมทธิว คิ้วณเดชน์โอ้ยบองนายอย่างกับก๊อฟพิทักษ์พระธิดา ก๊อฟไหมนะลึกอุ๊ยน้องชอบ แหมก็เป็นจพลนะพี่คะพระธิดาหม่อมฉันนี่อยากเป็นพระพรหมให้เห็นเลยจริงๆไหมคะ
พระธิดาทั้งสองเป็นอะไรหรือเพคะใบหน้าดูเศร้าเศร้ามาหลายวันแล้วนะเพคะ
นี่พี่ลื่นพี่ลอยยังไม่รู้อีกเหรอจ๊ะว่าน้องทั้งสองเป็นเช่นนี้เพราะเหตุใด เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงยักยอยกใครทั่วล่า
สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเขือ
สมจริงดั่งเจ้าว่าแล้วนะรื่น
เทพบุตรเมืองแมนสวงเป็นแน่ข้าคิดไม่ผิดเลย
ถ้าเช่นนั้นทูนหัวของบ่าวก็จะ ไปเลยไหมคะ เดี๋ยวของฉันจัดการให้เอง นี่นางลื่นเองแน่ใจนะว่ามาถูกทาง อะไรวะแก คงจะเป็นเสียงเสือละมั้ง อีลื่นนี่เสียงอะไรน่ากลัวนะ นี่เสียงตดกูเอง เอ้าถึงแล้วเกลียดเสียงดังนะอีรอย
มาทำเสน่ห์กันเด้อ
กูเจ้าแม่เรือ หอยใส่แม่ตัดมีไอ้อีรอย
แม่ว่าแม่ โอแลนาบ่สู้ตามไปทำเสน่ห์ก็คงไม่มีใครเอาเป็นเมีย
พวกเราไม่ได้มาทำให้ตัวเองนะเจ้าคะพวกเรามาทำให้กับเพื่อนประเทศ
ไม่พลึงไม่พลึงเรามาเดี๋ยวคุณเจ้าจะจัดให้
เหตุใดจึงมีท่าทางแปลกๆไม่สบายหรือคะ
พี่รู้สึกร้อนรุ่มใจ ดังมีไฟนำไฟสุมในอก โอ้ พระเพื่อนแก้วพระแพงทองพี่คิดถึงพวกเจ้าเหลือเกิน
เสด็จพี่จะไปไหนคะ
ได้โปรดอย่ารั้งพี่ไว้ลักษณวดี แก้วทอง ไปกับข้าข้าจะไปหาพระเพื่อนพระแพง
สวัสดีโซเชียลแคม ก็ไม่มีอะไรมากที่อยากจะบอกว่า โดนผัวทิ้ง
ไม่
นี่พวกเราก็เดินกันมาตั้งนาน มีคนไหนที่น่าจะใช่พระเพื่อนพระแพงเลยนะเนี่ยค่ะ โอ้แน่ใจใช่ไหมพี่ครับว่า เมืองสองมาทางนี้ แน่ใจสิ โอ้ยข้ารู้สึกร้อนรุ่มขึ้นอีกแล้วนายแก้วนายขวัญถ้าไม่เจอพระเพื่อนพระแพงวันนี้ ข้าขาดใจแน่ๆเลย นี่สินะที่เขาเรียกว่า ถ้าความคิดถึงข้าคงได้ ในวันนี้ฉันจะต้อง
ปู่เจ้าสมุนไพรตรวจดูยานทิพย์แล้วก็เห็นว่าพระลอคงจะหาพระเอื้อนและพระแพงเจอได้ยากจึงส่งไก่ฟ้าไปเป็นเครื่องนำทาง
ไก่ใช่ไหมไก่
เฮ้ยนั่นตัวอะไรน่ะเห็นไหมงดงามนี่นะ ดูเหมือนจะเป็นไก่นะแต่เจ้าไก่นี่ช่างสวยเหลือเกินเนื้อคงนุ่มอร่อย ช้าก่อนนายแก้วนายขวัญ นี่อาจจะเป็นสัญญาณแห่งสวรรค์ก็ได้ เราตามเจ้าไก่นี้ไปกันดีกว่า ให้ค่ะ
พี่เล่นไม่ลอยน้องชักจะทนไม่ไหวแล้วนะเมื่อไหร่พอของน้องจะมาเสียที
ใจเย็นๆเพคะเสด็จพี่ นั่นพระลอนะเพคะไม่ใช่ high speed อินเทอร์เน็ต ระหว่างนี้พวกเราก็เขียนคิ้วเราพลางคิ้วก็คือมงกุฎของหน้านะเพคะ
แล้วไหมคะทูนหัวของบ่าวอดทนอีกนิดเดียวนะคะสวยๆแบบพระองค์ทั้งสองไม่มีทางแห้งเหี่ยวหัวโตไร้ผัวเหมือนหม่อมฉันแน่ไหมคะ
อุ้ยของฉันได้กลิ่นผู้ชายไหมคะ กลิ่นผู้ชายหาหญิงเหมือนจะมากันสามคนด้วยไหมคะ
พี่เล่นไม่ลอยไปดูให้น้องหน่อยสิ
ได้ไหมคะ พวกท่านเป็นใครกัน หน้าตาหล่อเหลาไม่เบา สนใจรับชะนีหนังเหนียวไปเคี้ยวเล่นไหมจ๊ะ
ข้าชื่อแก้ว นี่ในขวัญ ข้าเองข้าเอง ส่วนข้าพระลอดิลกราชแล้วพวกเจ้าล่ะ
นี่นางรื่นส่วนข้าชื่อโรย
คนดีของเจ้านายกินไม่ได้ งั้นฉันจองในฝันแกในแก้วแล้วกันนะ โอเค ดิว
งั้นเชิญเสด็จทางนี้ไหมคะหม่อมฉันจะพาท่านไปหาพระเพื่อนพระแพง
เมื่อสามกษัตริย์ได้เจอหน้ากัน ทั้งพระลอพระเอื้อนและพระแพง ต่างก็คงต้องมนต์สะก พระลอตรงเข้าไปหาสองนางราวกับคู่รักที่ไม่ได้เจอกันนานนับแรมปี
พระเพื่อนแก้วพระแพงทองรู้ไหมว่าข้ารอคอยเวลานี้มาแสนนานเพียงใด
น้องเองก็คิดถึงเสด็จพี่ใจแทบขาดเฝ้านับเดือนนับดาวรอเสด็จพี่เพียงผู้เดียว น้องก็เช่นกันเพคะเมื่อได้สบพระพักตร์เสด็จพี่ หัวใจของน้องปั่นป่วนราวกับเข้าไปอยู่ในเครื่องวอร์เท็กซ์เลยเพคะ
โสมงามของพี่ พี่จะไม่มีวันปล่อยให้พวกเจ้าหลุดมือไปเป็นอันขาด
นี่สินะ ความงามของหญิงเมืองสองที่เป็นที่โจษจัน ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยจนเมื่อได้มาพบแม่นางทั้งสอง
เห็นด้วยเลยเพื่อน งามตั้งแต่นายยังบ่าว ชาติที่แล้วน้องทั้งสองทำบุญด้วยกลูต้ากันใช่ไหมจ๊ะ ถึงได้ขาวสวยกันขนาดนี้
เอาไงดีอีโรยเกิดมายังไม่เคยมีใครมาจีบเลยข้านี่แตกตื่นเรื่องผู้ชายยิ่งนัก <laughs> เอางี้ไหมจ๊ะฝั่งกระโน้นมีร้านกาแฟของนายฝรั่งเพิ่งเปิดชื่ออะไรนะอ๋อสตาร์บัคอยากให้พี่ทั้งสองได้ลิ้มลองเสียจริงเชียว ข้ารู้สึกวิงเวียนยิ่งนักพี่แก้วจ๊ะ ข้าทีสิ
เมื่อความรู้ไปถึงวังใน ท้าวผู้ไทยที่เป็นนครรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ยอมให้แต่งงานกันเพราะพระราชนามของตนเองได้ลักลอบหนีกินสรรหาเมียเป็นอย่าง แต่พระเจ้าย่านั้นโกรธเป็นอย่างมาก และจัดกำลังทหารเข้าไปบุกตำหนักของพระเพื่อนและพระแพงทันที
พระเจ้าย่า
ไอ้พวกแมงสวงมันหยามถิ่นข้านะบังอาจฆ่าพระสวามีของข้าและยังมาหักหน้าข้าลักลอบเข้าตำหนักพระเพื่อนพระแพงอีกหลานสาวข้านี่ก็เหลือทนจริงๆอดอยากปากแห้งหรือยังไงจะเป็นผู้ชายหน้าไหนข้าไม่ว่าแต่ต้องไม่ใช่ไอ้พวกแมงสวง ทหารเดี๋ยวมาเวทพร้อมจะตามข้ามา
แล้วเจ้าย่าอะไรล่ะพี่แก้วพี่ขวัญรีบไปบอกพระรองกันเถอะ
มีอะไรหรือนายแก้วนายขวัญ
แย่แล้วพะยะค่ะทำอย่างไรดีเราอยากเสด็จมาทางนี้พะยะค่ะ
ตายแย่ละสิ
ไหนพวกมันที่ไหนกัน
พระเจ้าย่าใจเย็นก่อนเพคะ หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองนะเพคะพระเจ้าย่าโสเพคะพระเจ้าย่าปล่อยมาแล้วเพคะโส
และทั้งสองฝั่งก็ยิงธนูขึ้น จากแก้ว
ล้างแผ่นดินพวกเราไม่ได้
ข้าจะปกป้องดวงใจลูกสาวของข้าคือชีวิตของข้าเอง
อย่านะไม่ได้นะไม่ได้ รักกันมากใช่ไหมแต่เช่นนั้นเราไปพร้อมกันนี่แหละ
หลังจากนั้นท้าวแมงสวงก็สร้างฟาร์ม และรับสั่งประหารเจ้าย่าทันที เพื่อชดเชยให้สามกษัตริย์ที่มั่นคงต่อความรักที่มีให้แก่กัน
จบยัง จบยัง
ค่ะสำหรับตอนส่ง